คุณผู้ชมครับโดยทางตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนครับออกมาแถลงกรณีทุจริตเงินออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนซึ่งครั้งนี้นะครับพบกระทำผิด 4 รายส่วนสมาชิกกว่า 80 รายครับที่ปฏิเสธหนี้ที่ถูกสวมสิทธิ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับเพื่อถอดหนี้ครับ ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนพลตำรวจตรีบุญยวัฒน์เกิดกล่ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนในฐานะประธานกรรมการสหกรณ์ตำรวจลำพูนชุดที่ 47 ระบุนะครับว่าเนื่องจากสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนจำกัดได้เข้าตรวจสอบรายการเคลื่อนไหวทางการเงินของตนในแอปพลิเคชัน Smart Member พบว่ามีรายการกู้เงินฉุกเฉินจำนวน 100,000 บาทโดยที่ตนเองไม่ได้ทำสัญญากู้เงินดังกล่าวจากการตรวจสอบพบนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่สหกรณ์3รายครับร่วมกันกระทำความผิดในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมจึงมีคำสั่งไล่ออกและไม่จ่ายค่าชดเชยเงินบำเหน็จเจ้าหน้าที่ทั้ง3รายตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2566 และยังพบว่าผู้จัดการสหกรณ์มีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่จึงมีคำสั่งไล่ออกและไม่จ่ายค่าชดเชยและเงินบำเหน็จตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 โดยขณะนี้รวมไล่ออกไปแล้วทั้งสิ้น 4 รายและอยู่ระหว่างการดำเนินการเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่บัญชีอีก 1 รายโดยอยู่ในขั้นตอนแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนลงโทษส่วนจะมีผู้กระทำผิดเพิ่มเติมหรือไม่ขณะนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนระหว่างการดำเนินการตรวจสอบต่อไปครับ
เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ขณะที่สมาชิกทุกรายที่เป็นหนี้ค่ะคุณผู้ชม 80 กว่ารายเนี่ยนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบสัญญาทุกสัญญาที่สมาชิกปฏิเสธหนี้ค่ะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการตรวจสอบยอดความเสียหายก็ใกล้ที่จะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ และจะได้ทำการถอดหนี้และปรับสถานะให้แก่สมาชิกที่ถูกสวมสิทธิ์ตามแนวทางและวิธีการของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กำหนดต่อไปค่ะ